เห็นไหมอ่าขั้นตอนต่อไปนะเรานี่นะ เอาใส่แผ่นไปแล้ว เหลือขอบไปหน่อยหนึ่ง เวลาเคาะเนี่ยเราต้องดู อ่าดูกรอบด้วยนะ ว่ามันห่อเข้ามาหรือเปล่า ไล่ต้องไล่ให้สวยๆน้ำหนักต้องเบาๆไปด้วยกันได้น้ำหนัก ตีแบบมั่วๆนะ งานมั่วกูลูกค้างานลูกค้าเสีย งานลูกค้าเสียคุณก็เสียหน้าด้วยนะ เข้ากรอบไม่สวย จริงๆเข้ากรอบพวกนี้ ใช้เวลาเต็มที่ก็ครึ่งชั่วโมง โดยถ้าเลี่ยมด้วยอะไรด้วยประมาณชั่วโมงนึงนะ ชั่วโมงละสองร้อยอ่ะคิดไปแล้วกัน ไม่ยาก คำนวณเอาเองว่าได้เท่าไหร่ต่อวัน ไม้ผมตีนี่ วันหนึ่งสิบห้าใบนี่ สบายสบายนะ เราก็หาผู้ช่วยเอา ช่างเลี่ยมพลาสติกคนหนึ่ง ช่างรอเข้ากรอบคนหนึ่ง งานก็จะเดินต่อเนื่อง แต่ต้องเป็นด้วยนะเป็น อ่ะ ได้แล้ว ดูนะ เห็นไหม เนี่ยไม่ยากเลยสองร้อย ดูนะดูขอบ เนี่ยสองร้อย กินแค่นี้กินหมูอ่ะ อ่าเดี๋ยวอีกใบหนึ่ง แต่ฝ่ายจะได้กินสองร้อยนี่คุณต้องชำนาญ งานแล้วนะ ไม่ใช่ไปหัดแล้วไปแสดงฝีมือนะไม่ได้นะ งานเสียนะ งานทุกอย่างอะนะต้องต้อง ใช้เวลาฝึกฝน ของผมว่าไม่ได้เป็นเดือนสองเดือนนะผมไปโอ้หลายปีนะคุณต้องหาประสบการณ์ตัวเอง อยู่ที่ช่าง ว่าช่างเขาจะสอนคุณหรือเปล่า อ่าคุณไปไปหาเขาแบบไหน อะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายๆอย่างนะบางทีเขาก็ไม่สอนคุณหรอก เพราะคุณไปแย่งอาชีพเขา แต่ผมไม่จำเป็นนะ ผมก็แบ่งๆกันหากินกันไป คนอื่นมีเปล่าไม่รู้นะแต่ผมเนี่ย ชอบเปิดโอกาสให้คนอื่นทำมาหากิน เพราะผมจุดยืนผมไม่ได้มาจากคนรวยผมไม่มีอะไรเลยนะแต่ผมเสาะแสวงหาฝีมือ จนให้ถึงจุดสุดยอดของฝีมืออะนะ งานแบบไหนใครทำไม่ได้ผมทำได้หมดนะ งานแกะ แม่พิมพ์ไม่ได้ผมแกะได้หมดนะ แต่ต้องอยู่ในระบบฐานะบริษัทนะ คือพนักงานเงินเดือนอ่ะคุณสามารถแสดงฝีมือได้เพราะฝีมือ แต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงเนี่ยมันเป็นค่าแรงหมด จับเป็นเงินจับเป็นเงินจับเป็นเงินนะ เนี่ยดูนะเนี่ยได้ละสองร้อยสี่ร้อยสองใบสี่ร้อยเนี่ย ในเวลากี่นาทีเองเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย เนี่ยดูเลยเดี๋ยวเราก็มาเก็บรายละเอียดคืองานนี้มันยังไม่ไม่ถือว่าสวยนะ เดี๋ยวเรามาเก็บขอบอีกที การเก็บขอบก็ ใช้ทั้งตะไบเก็บอีกทีก็ได้หรือ ลงกระดาษทรายก็ได้หรือไม่ต้องลงก็ได้ มันก็มีหลาย เขาเรียกอะไร หลายช่างแตกต่างกันไปอ่ะไม่เหมือนกัน แต่ผมทำงานผมชอบเก็บเก็บ เนี่ย คือมันต้องเก็บเก็บความ เขาเรียกอะไรอ่ะเก็บ เก็บรอยอะนะ แล้วเราก็ใช้ ทำไมไม่เห็นผมใช้หัวตะปูใช่ป่ะผมผมยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวผมจะใช้แล้ว อันนี้เราห่อก่อน เขาเรียก ห่อเข้าไป ให้มันห่อเข้าไปล็อกแผ่นก่อน แล้วที่แต่งเนี่ยมันก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะ แล้วแต่บางที่นะบางที่เขาไม่แต่งนะแต่ผมไม่ถนัด ผมเอาชัวร์ เนี่ย แต่งไว้ก่อน เพื่อเวลาใช้หัวตะปูกดปุ๊บ มันก็จะง่ายมันจะจบงานง่ายเลย นะได้แล้วสองสี่ร้อยแล้วเนี่ย ก็พอดีคลิปอะยังไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงเลยสี่ร้อย เนี่ยปึ๊บเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ ปัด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 ฝุ่นเสร็จ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็มีนี่ เหล็กนะใช้เหล็กด้วย ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะแล้วแต่สถานการณ์เรารีด หัวตะปูไว้หัวไว้รีด นะดูนะ ต่อรอยเราแต่งกระดาษทรายเนี่ยมันหยาบ อ่ะหยาบ ใช้หัวตะปูปุ๊บเงาเลย มา ก็เป็นสูตร แต่ใครแต่ละคนแต่ละช่างเขา เขาเรียกอะไร เจออะเจอสูตรเองอะ มันก็เป็นจุดตายของเขา ผมว่าเป็นจุดตายผมเพราะผมค้นหาสูตรมานักต่อนักแล้ว งานพวกเนี้ย งานกรอบนี่ทำง่ายนะผมบอกให้นะไม่ต้องคิดมากเลยนะ คุณไม่ต้องไปวางสเปควางตำแหน่งวางเดือยเหมือนกับสร้อยมัดสร้อยมัดสังวาน นะ พวกนั้นปวดหัว คุณต้องวางให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์คือเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ห้ามพลาดแม้แต่เม็ดเดียวนะเพชรเม็ดเดียวหลวม ก็เด้งทั้งชุดนะ ผมเจอมาแล้ว ส่งงานแม่งเด้งส่งงานแม่งเด้งน่าเบื่อใช่ไหมเลยตังก็ไม่ได้ นั่นแหละเป็นจุดบอดของกูเลยจุดตายเลยจำไว้ เสียคือครู คนอื่นบอกก็ แค่ชั่วคราว แต่ผิดคือครูอย่างเดียว คุณจะบรรลุด้วยตัวเองนะ ผมก็ทำผิดทำแก้มาเยอะแล้ว ผิดแก้ไม่ได้ตังค์เนี่ยมันเลยเก่ง นะ ผิดแล้วไม่แก้ฝีมือก็แค่นั้นน่ะ ฝีมือก็เด็กๆอ่ะเด็กเขาหัดกันประมาณนั้นนะเด็กฝึกอ่ะ ตอนฝึกงานผมก็ขึ้นงานแบบ แต่ผมชอบผมรักในอาชีพจิวเวลรี่นะผมทำ มีกินก็เพราะจิวเวลรี่นี่แหละ ส่วนกรอบพระเนี่ยผมบอกได้เลย ผมมีกินเพราะหลวงปู่ไปนะผมเลยศรัทธาหลวงปู่ วันไหนไม่มีกินนึกถึงกรอบหลวงปู่เอาไปขายก็ขายได้เลยนะ ทีแรกผมก็ไม่เชื่อนะตอนนี้ผมเชื่อ จริงนะที่เขาบอกกันว่ามีหลวงปู่ไม่อดตายไม่อดตายจริงๆ ผมกล้าการันตีได้เลยเพราะผมลองมาหมดแล้วคนอย่างผมผมชอบลองของ บอกได้เลยนะของไม่ดีผมไม่ไม่ใช้เลย เกจิไม่ดีผมไม่นับถือนะ บอกง่ายแต่หลวงปู่นี่ผมต้องยอมเลยศิโรราบ นะฮะ หลวงปู่ไป หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนี่ก็ผมว่านับถือขึ้นหัวเหมือนกัน เพราะผมลองมาหมดแล้วเจอมาหมดทุกรูปแบบ นะครับ บน เจอทุกรูปแบบอะคำว่ารูปแบบนี่ทุกสถานการณ์นะ เกี่ยวกับสายพวกคงกระพันนะ ใช้มานานแล้วใช้มาตั้งแต่โอ้สิบกว่าปีแล้วเนี่ยจะ ลองเจอมาหมดแล้วนะ เฉยๆนะถึงบอกไงธรรมดา หลวงปู่นี่ผมก็ทำก็ มีกินเพราะหลวงปู่นี่แหละ ไม่มีกินก็นึกถึงหลวงปู่อะ มีกินอยู่แล้วเสร็จแล้วนะฮะเนี่ย เดี๋ยวลงลูกยางหน่อยสูตรสูตรช่างอู๋คือต้องเก็บลูกยางเงาอีกนิดนึงบางคน ช่างอื่นเขาไม่เก็บนะ ก็แล้วแต่เขาไปเลยผมไม่รู้ดูเอางานเอางานสวยไม่สวย อยู่ที่ผลงานนะ ไม่ได้อยู่ที่คำพูดผมนะผมก็ไล่ไปเรื่อยๆอยู่ที่ผลงานนะพูดไปทำไป เนี่ย ดูเอา วัดกันที่ฝีมือดีกว่านะ งานนะนะ หน้าตาหล่อไม่หล่ออย่าไปนึกถึงเขานะ นึกถึงผลงานดีกว่า เฮ้ยช่างคนนี้ทำงานฝีมือเนี้ยบเว้ย มานี่เอาใจใส่นะ คุณวิ่งไปหาเขาเลย ว่าไม่จำเป็นนะจะต้องมาหาผมนะผมแค่เป็นเด็ก ที่กำลังเริ่มนะกำลังก่อตั้ง วิชาของผมอะ แต่วิชาของผมนี่ ผมถ่ายทอดให้ได้หมดนะ บอกแล้วไงว่าประสบการณ์ผมมีเยอะ แต่เวลาผมน้อย เพราะบริษัทหรือเจ้านายเขาซื้อตัวไปแล้ว ก็ต้องทำให้เขาโชว์ฝีมือให้ร้านเขาให้ดีๆหน่อย ส่วนงานพวกนี้เป็นงานแบบ มันโชว์ได้ถ่ายได้ แต่งานลิขสิทธิ์บางตัวผมทำไม่ได้เลยนะเพราะ ส่วนมากที่ผ่านๆมาเป็นงานชิ้นใหญ่ๆลิขสิทธิ์ มันมาโชว์งานนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมโดนนะ อันนี้งานพื้นฐานไปก่อนงานตลาดอะทั่วไป ไม่ต้องคิดมากอะงานไม่คิดมากงานพวกนี้ผมไม่คิดมากเลย มีเวลาก็ใส่เข้าไป เนี่ย เนี่ยเสร็จแล้วครับสองร้อยเดี๋ยวเราล้าง อ่ะเนี่ยสองร้อย นี่อะไรเลยเนี่ยดูดิ เนี่ย สวยไม่สวยไม่รู้ว่าพิจารณาเองนะครับลูกค้านะ ผมก็ อธิบายตามที่ผมอธิบายนะ งานผม ก็ ดูที่งานอะงานไม่ดีก็คือไม่ดีนะงานดีก็คือดี ผมจะไม่มโนตัวเองนะ แล้วก็ขอร้องอย่างหนึ่งนะอย่า เอ่อเวลาลงงานผมก็ไม่ต้องลงชื่อผมนะผมไม่อยาก มายังไงอะ คนรู้เยอะงานเยอะก็เลยไม่ค่อยอยากจะ ไม่ต้องให้คนรู้จักดีกว่า แค่แนะนำได้แต่ก็ อย่าพิมพ์ชื่อผมลงนะ ผมขออย่างหนึ่งคืออย่าพิมพ์ชื่อผมลงผมผมอาย นะ เดี๋ยวงานไม่สวยงานอะไรแล้วว่าช่างอูทำงานอะไรไม่รู้ อะไรเงี้ย ผมไม่เอาอ่ะผมโชว์งานดีกว่า ทำงานโชว์นะอันนี้ล้างแอลกอฮอล์ด้วยนะนี่ นะ ล้างเพื่อความสะอาด และปลอดภัยนะ เพราะช่วงนี้ช่วง โควิดนะ <laughs> เนี่ยเสร็จแล้วโอ้ยได้ตังค์แล้วเนี่ยสี่ร้อย ไม่มีอะไรยากเลยนะ แต่ผมจะจบคลิปแล้วนะครับอีกขออีกหนึ่งนาทีนะเดี๋ยวเช็ด เนี่ย ดูดิ แล้วก็เช็ดขี้ผึ้งให้เขาสวยๆหน่อย เนี่ยดูนะข้างหน้ากล้องแล้ว เนี่ย วิธีทำมาหากินผมไม่มีอะไร ง่ายๆเลยครับเนี่ยง่ายๆแล้วก็ฉีดนี่ฉีดเข้าไป ปึ๊บ ให้เห็นเลยเนี่ยว่าอนามัย แน่นอน อยากได้กรอบนะมีเท่าไหร่มีตังค์เท่าไหร่มาคุยกันผมคุยง่ายนะ ผมไม่ไป ผมผมทำเองขายเองก็คือเนี่ยส่วนมากถ้าช่างเออถ้าลูกค้าติดตามเนี่ยจะเห็นงานสดๆผมเลย ทำเพื่อให้รู้ว่าทำเอง นะทำเองขายเองนะ ดูนะทำเองขายเองผมชอบ คือเปิดเผยอะ ไม่มาแอบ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 หลบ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 อย่างนั้นไม่เอานะ เนี่ย ง่ายๆสไตล์อู่รางโพนะบอกให้ง่ายนะผมง่าย ง่ายคือง่ายนะ โอเค ส่งงานได้เสร็จ โชว์อีกที นี่นะ ปกโพลงยา งานช่างอู่รางโพนะ โลโก้ ก็อยู่ตรงนี้นะ ดูเอา นี่นะเนี่ยโลโก้อยู่ตรงนี้ มีมั่งไม่มีบ้างนะชุดแรกๆจะไม่ค่อยมีนะ แต่ผมจำงานผมได้นะเพราะบล็อกผมเนี่ย อ่าดูนะครับโค้ดเนี่ย โอเค อ่าดูขอบเป็นไง ไม่นี่ นี่ดูขอบ โอเคนะครับงั้นจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับฝากติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างอูนะครับสวัสดีครับ